สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องจิ๋วแจ๋วเกษตรตัวน้อย ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม เพื่อรับการแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆ ที่เราจะอัปเดตให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
เอาพี่น้องคะสวัสดีพี่น้องที่รักทุกๆท่านนะคะ จิ๋วแจ๋วเกษตรตัวน้อยมาอีกแล้วนะ พี่น้องคะในคลิปนี้ฝากถึงผู้ที่ถามมาว่าสำหรับการฉีดพ่นสารกำจัดแมงมัดของผักกระจอนนะป้าจอยใส่ตัวไหนเพิ่นว่า ในคลิปนี้เป็นช่องของจิ๋วแจ๋วเกษตรตัวน้อยเด้อพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นถามมาในช่องทางของจิ๋วแจ๋วเนาะป้าจอยก็เลยได้มาบอกอยู่ในช่องทางของน้องนี้นะคะ ภาพที่เห็นนี่คือจิ๋วแจ๋วเพิ่นก็ได้ปลูกผักกระจ่อน ดูแลผักกระจ่อนนะ ปลูกผักกระจ่อนแบบใดถึงบ่มีแมงมัดว่าซั่นว่า บางคนเพิ่นก็หว่านไปแล้วก็บ่ฮู้จักการ จะเอายาตัวไหนมากำจัด จะดูแลแบบใดใส่ปุ๋ยแบบใดเพิ่นก็ยังบ่ทันรู้บางคนก็ขาดทุนยับเยินไปก็มีคือกัน ในบางช่วงที่เฮาปลูกผักกระจ่อนนี่บางช่วงเฮาก็ขาดทุนคือกันเด้พี่น้องบ่แม่นว่าจะได้อยู่เลยนะคะ แต่ว่าในเมื่อตอนนั้นเฮายังบ่ทันรู้ยาดีเนาะแต่ว่าตอนนี้เฮารู้ยาดีแล้ว ก็คือก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปสำหรับผู้ที่สนใจอีกหนึ่งอาชีพก็คือการปลูกผักกระจ่อน พี่น้องเชื่อบ่ปลูกผักกระจ่อนหนึ่งกระป๋องเนี่ยซื้อมาอยู่ป๋องละสามสิบห้าบาทเนี่ยเฮาหว่านสองแปลงยาวๆแบบแบบน้องจิ๋วแจ๋วเพิ่นหดนี่ล่ะ แปลงยาวได้อยู่หนึ่งหมื่นบาทนะคะ อันนี้ได้แน่นอนค่ะเฮาก็เก็บ เก็บทุกวันทุกวันแล้วก็ไปเลาะขายนำบ้านนะพี่น้องมัดละสิบบาทนี่บ่หลายเด้เจ็ดแปดต้นหนึ่งสิบบาทนะพี่น้องเอาไปขายนำหมู่บ้านเฮานี่ นี่ล่ะคือการที่เฮาเก็บเฮาต้องเก็บตอนเช้าๆเลยตีห้านี่เฮาไต่ไฟเก็บเลยนะพี่น้องเพราะว่ามันจะทำให้ผักกระจ่อนเฮาเนี่ยสดเสมอ แล้วก็รสชาติก็หวานแซ่บนะ ตามที่เฮาไปเลาะขายนำบ้านน่ะ ลูกค้าเฮาซื้อเทื่อหนึ่งก็มีเทื่อสองแล้วก็จะบอกต่อๆกันไปนะคะ ก็บอกว่าผักกระจ่อนเจ้านี่แซ่บเด้อเจ้าเก่าเพิ่นว่าเพิ่นบอกต่อๆกันไปเฮาก็จะได้ขายคล่องขายง่ายไปนะพี่น้องเฮาต้องเฮ็ดอันใดที่มีคุณภาพเนาะนี่ล่ะ ภาพที่เห็นอยู่นี่อาจจะบ่ชัดนะพี่น้องเพราะว่าเฮาเก็บแต่เช้าๆมันจะมีหมอกมีเอ่ออากาศมันจะบ่ทันแจ้งปานใดเนาะมันจะมีหมอกก็เลยทำให้ภาพมัวแหน่จักหน่อยนะคะ เข่งที่เพิ่นหิ้วมานี่ได้สักประมาณหกร้อยบาทเลยนะพี่น้องมื้อหนึ่งมื้อหนึ่งนี่แต่ละวันเนี่ยเฮาจะไปรอขายได้เงินเป็นพันเลยทีเดียวนะคะก็ถ้าเกิดมันหลายเฮาก็ตัดส่งพ่อค้าคนกลางไปนำซึ่งพ่อค้าคนกลางทางบ้านเฮาเนี่ยจะเอาไปขายในตลาดตลาดใหญ่เนาะพี่น้อง แต่ว่าถ้าเกิดมันน้อยเฮาก็ต้องขายเองก็ได้บ่มีปัญหาเลยสำหรับผักกระจ่อนเนี่ยกวางตุ้งดอกเนี่ยเป็นเป็นผักที่ลงทุนน้อย แล้วก็ได้ผลผลิตที่ดี แต่ว่าถ้าเราปลูกช่วงฝนตกชุกเนี่ยมันมันมันจะทำให้ต้นมันเปื่อยเนาะพี่น้องก็เลยต้องหลีกเลี่ยงในระหว่างช่วงเดือนกรกฎาสิงหาแบบนี้ฝนตกชุกเราก็ต้องหยุดก่อนในระหว่างสองเดือนนี้ ตอนนี้เป็นเป็นช่วงของฤดูหนาว ฤดูหนาวนี่ปลูกผักอันใดก็งามเด้พี่น้อง แต่ว่าปลูกยามใดก็ได้ขายดีคือกัน ถ้าเกิดเฮาเอาไปขายเองนะคะ นี่ล่ะ จิ๋วแจ๋วเพิ่นก็ได้ลงคลิปให้พี่น้องของเฮาได้รับรู้กัน อีกหนึ่งอาชีพที่ทำให้พี่น้องของเฮามีเงินมีใช้ มีเงินใช้ทุกๆวันนะคะ สำหรับผู้ที่ถามไถ่กันเข้ามาว่าปลูกผักกะจ้อนเนี่ยให้ใช้ยาตัวไหนว่าซั่น เดี๋ยวจะมาบอกนะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องคะ เป็นชื่อยาไดอะซินอนนะคะ ไดอะซินอนเป็นชื่อสามัญนะพี่น้อง ขวดหนึ่งราคาอยู่ที่ สองร้อยสามสิบ บาท อ่ะเบิ่งเอาเด้อพี่น้องจ๊ะ ไปหาซื้อได้ตามร้านขาย พวกสารกำจัด เอ่อแมลงอยู่ในร้านค้าอาจจะมีหรือสั่งทาง Lazada ก็ได้นะพี่น้องเฮาต้องมียาตัวนี้เพราะว่าแมงหมัดกับผักกะจ้อนนี่เขาจะมักกันเลย เขาจะขาดกันบ่ได้นะคะ นี่ ถ้าเกิดดูแลแมงหมัดบ่ได้ดอกก็จะบ่มีเด้อพี่น้อง เพราะว่าที่สำคัญผักกะจ้อนดอกของเฮาเนี่ย เขาจะเน้นดอก ลูกค้าเฮาเนี่ยจะมักผักที่ที่ส่วนมีดอก เขาจะบ่เอาต้น เขาจะบ่แม่นที่ว่าเอาไปใส่เอ่อก๋วยเตี๋ยวเด้พี่น้องสำหรับผักกะจ้อนดอกนี่จะเน้นดอกเลย เพิ่นจะเอาไปลวกกับน้ำพริก แล้วก็ไปนึ่งใส่ปูใส่ปลาแบบนี้นะคะ นี่มัดละสิบบาทเด้อพี่น้องจ๋านี่ มัดละสิบบาท ขายง่ายขายดีเฮาบ่จำเป็นต้องเฮ็ดมัดน้อยเฮ็ดกำแบบนี้เลยนะคะสิบบาทไผๆก็กล้าซื้อกินเข่งนี่มีอยู่หกสิบมัดนะพี่น้องหกสิบมัดคือหกร้อยบาท ขายทุกวันทุกวัน บางครั้งถ้ามันมีหลายเฮาก็เอาใส่ท้ายรถไปแบบนี้ ข้างหน้าก็มีใส่กระสอบไปข้างหน้าเอ่อสำหรับป้าจอยแล้วใส่มอเตอร์ไซค์ไป มันจะได้เข้าทุกซอกทุกซอย เดินทางง่ายกว่ารถปิกอัพ ถ้าไปรถปิกอัพแล้วมันจะบ่คุ้มค่าเพราะว่ารถใหญ่ก็น้ำมันก็เปลืองนำแหน่เนาะก็เลยตัดสินใจเอารถมอเตอร์ไซค์ไปนะคะ นี่คือเทคนิคของการขายผักกะจ้อนของเฮานะคะ ถ้าเฮาเก็บไว้ค้างคืนจั่งซี้ผักกะจ้อนมันก็จะเหลืองได้นะพี่น้อง อีกอย่างรสชาติก็จะบ่ดีนะคะ นี่คือยากำจัดแมลงของเฮานะพี่น้องขาดกันบ่ได้เลย ให้พี่น้องฉีดตั้งแต่ช่วงแรกเกิดเลย ผักตั้งแต่พ้นจากดินขึ้นมาก็ฉีดเลยนะพี่น้อง ปกติแล้วแปลงของผักกะจ้อนเฮาเนี่ย มันจะมีแมลงคลานมาเกาะมากัดนะคะ อันนั้นก็จะใช้สารเคมีอีกตัวหนึ่ง ซึ่งสารตัวนี้บ่ได้ใช้สำหรับฉีดแมลงคลานนะ จะใช้สำหรับฉีดพ่นหมัดอย่างเดียวเท่านั้นนะพี่น้องคะ แมลงหมัดเนี่ยสำเร็จเลย แล้วก็เป็นเป็นสารแมงบงกือ พวกแมงบงกือ พวกหอยจั่งซี้ก็อีกยายาตัวหนึ่งนะพี่น้องตัวนั้นนะคะ เดี๋ยวจะลงคลิปให้พี่น้องของเฮาได้รับรู้กันถึงยาหลายๆชนิด การฉีดเด้อพี่น้องบัดทีนี้ให้ฉีดตั้งแต่เริ่มต้น เริ่มต้นที่มันเกิด แล้วก็จนกว่าจะได้เก็บผลผลิต เพราะว่าถ้าเกิดรักษาบ่ได้ดูแลบ่ได้เนี่ย มันจะทำให้ดอกของเฮาเนี่ยจะบ่มี ถ้าแมงมัดได้เข้าแปลงแล้ว ดอกบ่มี ถ้าดอกบ่มีขายบ่ได้นะพี่น้อง นี่ เอาประมาณนี้เลยนะคะพี่น้อง ถ้ามันเกิดใบแบบนี้ให้ให้พี่น้องฉีดกันไว้เลย มีบ่มีเฮาก็ต้องฉีด ถ้าเกิดช่วงนี้ให้ฉีดวันเว้นวัน สองวันที่ก็ได้คือกันนะคะ นี่พี่น้องนี่ให้ฉีดแบบนี้เลยนะคะ ฉีดช่วงเย็นๆ ประมาณห้าโมงหกโมงแลงนี่ก็ฉีดได้เลย ยาที่สารที่บอกนี่ก็ใส่อยู่สองฝาเด้อพี่น้อง สองช้อนแกงต่อน้ำยี่สิบลิตร ถังเปที่สะพายอยู่นี่น้ำยี่สิบลิตรนะคะ ให้ฉีดช้าๆแบบนี้เลย ฉีดข้างหนึ่งก่อน ให้ฉีดทางหนึ่งก่อนกลับไปกลับมานะคะพี่น้อง สำหรับสารตัวนี้ ฉีดพวกพริกพวกบะเขือก็ได้คือกัน ทุกอย่างเลยนะคะ สำหรับก็จะเป็นเพลี้ยเป็นแมงมัดเนี่ยจะจะดีมากๆเลย ที่นี่กี่วันเก็บได้ว่าซั่นเป็นเป็นสารที่อันตรายบ่เพิ่นว่ามีคนถามมาบ่เป็นสารอันตรายหรอกพี่น้อง แต่ว่าพูดถึงแล้วสารเคมีจะอันตรายอยู่แต่ว่าเราก็ต้องดูด้วยว่าเวลาเราฉีดพ่นหนึ่งวันเนี่ยประมาณสี่ถึงห้าวันเราค่อยเก็บได้แต่ว่าสำหรับผักกะจ่อนกวางตุ้งเนี่ยก่อนฉีดช่วงที่ต้นเล็กๆสิบ่มีปัญหาเลยนะคะฉีดได้เลยสอง สองวันที่สองวันที่ฉีดไปโลดป้องกันไว้แต่ถ้าเกิดเขามีดอกแล้วให้เราเก็บดอกออกแล้วจั่งค่อยฉีดแล้วก็ที่นี่สองถึงสามมื้อเราจั่งค่อยเก็บอีกทีหนึ่งก็เบิ่งดอกไปนำถ้าดอกแก่เราก็สามารถเก็บได้เลยนะคะ จะบ่ค่อยเร่งการฉีดหรอกค่ะพี่น้องถ้าเกิดเราฉีดช่วงน้อยๆแบบเนี้ยพอมันออกดอกมาเราก็จะบ่ค่อยเร่งในการฉีดแล้วเพราะว่าเราต้องการเก็บไปขายแล้วนะคะก็ต้องดูด้วยว่าจะมีแมงหมัดไหมนะเพราะว่าแมงหมัดในผักกะจ่อนนี่ขาดบ่ได้เลยนะพี่น้องเขาจะมีตลอดเลยอ่ะโอเคค่ะพี่น้องคะหวังว่าพี่น้องของเราคงได้รับความรู้ในการทำคลิปนี้เนาะโอกาสนี้ขอลาพี่และน้องไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ